สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำไม่ใช่ดิ วิธีฟาร์มครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ใน map Super Hero Tower Defense ครับ ที่วิธีฟาร์มกันนี่คือไม่เหมือนใครสักคนหนึ่งครับ ไม่เหมือนเลยนะครับ นี่คือวิธีฟาร์มก็คือ ให้คุณไปที่ Classic Mode ครับ ไปที่ Classic Mode ให้เลือกด่าน ให้เลือกด่าน ต่ำสุดเลยนี่ เนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณเลือกไม่ได้ให้คุณปลดแล้วให้คุณแบบก็เลย เล่นโหมด easy ถ้าเกิดคุณแพ้มันก็ยังได้ มันก็ยังไอ้นั่นเหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดคุณแพ้ก็ปลดล็อกให้อ่ะ วิธีฟาร์มครั้งนี้คือคุณจะได้เงินประมาณ 1,000 ครับ แต่คุณต้องมีตัวโหดนะถ้าเกิดคุณไม่มีตัวโหดแล้วเพื่อที่ไม่แข็งเพื่อที่แบบเวลต่ำก็จะสามารถทำได้ครับ วิธีทำง่ายๆครับให้เดินไปที่จุดฟาร์มแหลกนิดนึงเลย เดี๋ยว นี่ตรงนี้เลยให้ปรับเป็นด่านสุดท้าย แล้วรอให้ คนโชคดีมาเข้าร่วมของเราครับ ถ้าเกิดไม่เข้าร่วมก็ จบครับ เดี๋ยวเจมส์สิใครจะเข้าไหมเนี่ย เฮ้ยมีคนเข้าโอ้ยเหี้ย เข้า4 คนอ่ะเริ่มละ ซึ่งวิธีนี้คือคุณต้องเลือกเป็นโหมดยากสุดหรือโหมดยากสุดอะ พอมันโหมดยากสุดปุ๊บให้คุณเล่นไปถึง wave 30ครับ ไม่ให้เป็น wave 30พอไป wave 30ปุ๊บคุณจะได้เงินเป็นพันเลย แน่นอน ผมต้องเลือก อยู่แล้ว ตัวที่ผมแนะนำคือ The Hulk The Hulk ร่างไหนก็ได้ครับ The ร่าง blue ร่างจะเป็น The Hulk ร่าง blue ผมไม่ค่อยแนะนำที่ใช้ครับ มันโจมตี damage 100แต่มัน เขาเลยตีเป็นกลุ่ม เร็วกว่า The Hulk ปกติ ปบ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  ตี The Hulk ไปครับ ก็ลืมบอกไปครับ แต่ใครที่มีตัวซ้ำ2ตัวอย่าเพิ่งขายนะ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้กัน2ตัวได้ครับ อย่างเช่นคุณมี1ตัวใช่ไหมคุณก็สามารถวางได้10ตัวเลยคือมันตัว5อย่างเช่นคุณมีตัวนี้ใช่ไหมเมื่อวางได้แค่5ตัว แต่ถ้าคุณมี2ตัวปุ๊บเราได้10ตัว ก็ดีแหละ หลุด <laughs> เหตุการณ์นี้มันหลุดแล้ว ว่าไซบอกไป ไซบอกเวอร์ชันนี้คือไซบอกทีไททันการ์ตูนนะครับ การ์ตูนเน็ตเวิร์ก แต่ดี ก็อย่าลืมอัปเกรดไซบอกด้วยถ้าเกิดคุณวางเดือหาไปด้านล่างเงินจะขึ้นเร็วมากจนคุณทำอะไรไม่ทัน นะเนี่ยตอนนี้ผมยังทำไม่ทันเลยเงินมันโคตรเร็ว ถ้าเกิดเสียงผมไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยครับเพราะตอนนี้ผมเพิ่งตื่น นะ แล้วผมเพิ่งตื่นแล้วก็มาลง แล้วก็มาถ่ายคลิปอัดคลิปมาแหละ ถ่ายคลิปไออัดคลิปเสร็จปุ๊บผมก็แบบลงเลย ผมเขียนตั้งแต่ต่อเอาจริงนะที่ผมทำทั้งหมดคือผมไม่ได้ตัดต่อ จะว่าสไปเดอร์แมนก่อนสไปเดอร์แมนคือตัวหนึ่งที่ว่าถ้าเกิดคุณได้แล้วคุณอย่าเพิ่งลบเพิ่งเอาขายนะสไปเดอร์แมนยิงเสร็จปุ๊บจะทำให้ศัตรูเดินช้าอันนี้คือเป็นอะไรที่ดีมาก มาสับเลยฮะ นะ อัพเลยครับให้เยอะๆแล้วก็อุ๊ย อะไรเนี่ย ตัวใหม่เหรอ ว่าตัวใหม่เว้ย เดี๋ยวผมต้องหาโค้ดแหละ ผมต้องรีบไปหาโค้ดแล้วก็ทำคลิปต่อเลย <laughs> ดูดิมันมีตัวใหม่ต้องทำคลิปต่อ เอาตัวใหม่จากไหนวะ เป็นลบทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรวางนี้ก็ได้ กดสไปเดอร์แมนไปสไปเดอร์แมนดีไหมครับ สไปเดอร์แมนมันดี วางเลยครับไปเมื่อเกิดมีตังก็วางเลยครับอย่าวางนี้วางไม่ได้ เอานี้เอาอีก5ตัวไอ้ตรงนี้ครบ5ตัวแล้วก็วางอีกช่องหนึ่งอ่ะไม่ก็วาง มันไม่ได้ยากเลยนะถ้าเกิดคุณวาง แล้วมันหลุดไปได้ไงวะนั่นน่ะ อย่าวางมั่ววางไม่ได้ วางใส่บอกไป อย่าหลุด เชิด สไปเดอร์แมนเพื่อทำให้มันเดินช้าแล้วก็ใส่บอกไอ้เหี้ยใส่บอกเงินไม่พอ next wave next wave next next ซี่เพื่อน เฮ้ยปรับเป็น auto skip wave ก่อน ปรับไม่โดนเอ้ยเป็นโอเค จะมาแพ้ตรงนี้เลยแบกทีมเนี่ยโย55แบกทีมคนเดียว เหี้ยเต็ม5 นาทีเลย อ่ะอันนี้รอดแล้ว ถึงไม่รอดหรอยังไม่รอด รอดต่อรอต่อ ป อ่ะรอด มันก็ง่ายแหละครับผมนะ เนี่ย ถ้าเกิดคุณได้เจอเพื่อนที่ดีอย่างผมนะก็ นั่นแหละ จะเป็นเหมือนผม ก็คือ ดี ไม่ได้ผ่านยากนะพวกเนี้ย ผมก็ไม่รู้นะมันคิดได้ไงเอาเขาเรียกอะไร โอ้เจ้าพวกนี้มาขุดเล่นครับเมื่อสมัยก่อนไอ้ตัวพวกนี้นะ อะไรมันเก่งมากนะโจมตีเป็นร้อยแล้วก็เวลาก็ไม่ได้เยอะด้วย 0.5 ไป 0.6 เลยแหละ แต่สมัยนี้โดนปรับโดน nerf โดนกลายเป็นตัวกระโปงเลย ถึงตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่ เลยแพ็ค2ล่าสุดเป็นตัวที่ว่า กลายเป็นตัวโชว์อะ บอกว่าใครรู้โค้ดก็มาแบบพิมพ์พิมพ์แล้ว ว้าวกูแบบว่าเฮ้ยกูมีตัวนี้ด้วยเว้ยกูตัวนี้อะไรแบบนี้ มาเลย ยิงไปยิงจิ้วจิ้วมันไม่ได้ยิงจิ้วจิ้วนะมันยิงเลเซอร์เลย ซูเปอร์แมนอันนี้ผมไม่รู้ว่าซูเปอร์แมนหรือเปล่านี่เป็นตัวเอกเลยด้วยต้องมีแล้วซูเปอร์แมนอะ วิธีนี้ปั๊มเงินได้1,000จริงนะถ้าเกิดคุณเวล30จะปั๊มเงินได้1,000จริง7 นาที แมป แบบนี้ เออ บุกมันบอส เฮียบอสมา ผมสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเขาไม่ได้ ว่ามีสไปเดอร์แมนเยอะผมก็ได้สไปเดอร์แมน กบใครบอกกด เอ้ยสไปเดอร์แมนหมดเพื่อนไม่ใช่ ไอ้นี่เพื่อน ช่วยทุกคน เพื่อนช่วยว่าตัวนี้แพ้แน่แน่ เฮ้ย ยาย เอามีก๊อกสอง มีก๊อกสอง เฮ้ย ยาย ผ่านไหมต้องผ่านได้คน ไม่รอดผมไม่รอด ดึงเจ้าตัวนี้มาก่อน 10 10โอ้โห หนึ่ง เอาแล้ว ไปเลย โอเครอด <laughs> รอดเฉย รอดยังไงไม่รู้ ทีนี้รอด ก็ยังดีที่รอดครับไม่รอดแต่ ก็อย่าว่าอย่างนี้เลยจะกูแหลก <laughs> ไปเลยจะเป็นแบบยิงจนกูแบบฆ่า โอ้โหตอนนี้อัพแบบ กำลังจะพูดแบบไม่เป็นตัวทำไมมันอัพถึงเดียววะ แบ็คสไปเดอร์ โอ้ไอ้นั่นสไปเดอร์แมนเวอร์ชันแบบโดนไอ้นั่นเข้าสิง นะแบ็คสไปเดอร์ เออไม่ก็ยิงได้ช้าเหมือนดีกว่า damage แรงกว่าด้วย เออถ้าเกิดมีแบ็คสไปเดอร์เยอะแต่แบ็คสไปเดอร์มันจะก้อยกว่า ที่ผมคิดนะสไปเดอร์แมนเก่งกว่าพวกแบ็คสไปเดอร์ไม่มีแค่ไม่ได้ตีนะพวกสไปเดอร์แมนกับบูเซต อุ้ยคือแบบพวกแบบตัวแบบที่เขาว่าสไปเดอร์แมนสไปเดอร์นั่นแหละจะไม่ได้ค่อยตีครับก็คือเอาไป ยิงนะ แบบ กดข้ามมันแล้วกันนะ แค่70ตอนนี้ถึงเลือด30แล้วครับ ธานอส เปิดถึงเลือด30ที่ได้เงินพัน ประหยัดมากรวย เยอะเลย ดีธานอส ไม่ตึงจัดธานอสไม่โคตรโหดเลย เยอะไม่โคตรเยอะ เยอะมันไงอะ อาจจะทันแล้วนะ เล่นแล้วไม่เคยคิด ธานอสตัวเนี้ย หูดิไม่ตีมือแต่อาจจะไหวนะเฮ้ยไหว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  ไหวอยู่ แค่เอามือข้างหน้าไปขายแล้วไปวางข้างหน้า เพื่อนผมก็ยื้อไป ห้องนี้มีแค่เจ็ดที่เลยครับ เพื่อได้พอไหวอยู่ สไปเดอร์แมนไปด้วย ถึงไหนแล้ว เฮ้ยเพิ่งถึงตรงนี้ วางดักไว้เลย มันโดนมันแค่เอาวางเลย ดิ วางเลย วาง แล้วก็มาลุ้นด่านสุดท้าย ระหว่างนั้นไอ้พวกธานอสมันติดเสร็จพอมันติดเสร็จปุ๊บกูก็จะใช้สไปเดอร์แมน ยิงมันจนมันตาย ตอนนี้หวังแค่ตัวของสไปเดอร์แมนของเพื่อนนะ เฮ้ยไหวไหวไหว เฮ้ย จู เอ้ยโอ้โหเกือบชนะโอ้โห ไอ้ 1,023 15 นาที เกือบเกินนะ ทีแรกเอาไว้12นะเอามาใช้15เพราะผมตัดบางช่วง ตอนนี้คือได้เงินมา1,000ได้โคตรเยอะ เดี๋ยวเปิดกล่องโชว์ก่อน อ่ะมาแล้ว เปิดกล่องโชว์ดู เปิดกล่อง8กว่าไม่มีเงิน นี่เปิดกล่อง8นี่กล่องและ50 common 40 epic 10ว่าเกลือกูก็ไม่เกลือนะเปิดหลายครั้งแล้วได้ common ดีอยู่ ดีนะ เออดีดี มันไม่เทเลยตัวหานี่ ก็ได้วางสไปเดอร์แมนได้เยอะขึ้นเนี่ยเออ ว่าคุ้มไหมคุ้ม อยู่มั้ง คุ้มมั้งอ่ะแต่วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายแค่นี้แหละ